วิธีปลูกต้นวาสนาง่ายๆค่ะ อันนี้ปลูกไว้ประมาณ อ่า แค่ ไม่ไม่ถึงเดือนนะคะเนี่ย ยังไม่ถึงเดือน เดี๋ยวเรามาดูวิธี ปลูกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาหากิ่งพันธุ์วาสนากันนะคะ ว่าจะเอาแบบไหน เมื่อได้กิ่งมาแบบนี้ ก็มาลิใบออกนะคะ เสร็จแล้วก็เสียบไว้เลยค่ะ อันนี้ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน รากก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาไปปลูกเลยนะคะ ได้กระถางมาแล้วนะคะ เราก็จะใส่หินลงไปก่อนค่ะ เพราะว่า มันจะได้ระบายน้ำได้ดีนะคะ น้ำไม่ขัง รากจะได้ไม่เน่า ใส่หินลงไปแล้วก็ตามด้วยดินค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ต้นวาสนา แบบนี้